วันจริงเปล่า
นี่อะไรนะพี่ชินวิวเหรอ
<laughs>
เฮ้ยแจ้งมา
เอาละครับพี่เนจะเริ่มประกอบแล้วเอ้ยตัวนี้เคยเคยบินไปตอนนั้นบินดีมากเลย ลำมันใหญ่ อันนี้เต็นท์เต็นท์นอนตั้งแคมป์ไปใช่ไหมนะ
เออ
ที่เป็นในเบอร์สิ่งนะของแรกของแรกที่ล่ะ
เดี๋ยวบรรยากาศยามเย็นครับสุพรรณบุรีท้องทุ่งนา
เนี่ยนี่ใบกี่นิ้วนะเนี่ย
ดู
ใส่วงมือไปเลย
ครับเดี๋ยวรอพี่เนประกอบร่มนะครับ
พาไปดูไหม
พี่เนกำลังประกอบเอ้ยไม่ใช่ประกอบร่มประกอบว่าว
คาร์บอน เฮ้ยเบิร์ด
อ้าวที่ไหน
วะ
คล่องแคล่วคล่องแคล่วว่องไว
อ่ะมาดูรายละเอียดกันใกล้ๆคืออันเนี้ยพี่เนทำแบบสุบใส่คานเลยเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็งองอเลด ขึ้นมา
ชุดนี้เนี่ยทำเองเลย
อ๋ออันนี้มอเตอร์ติดกับ servo เลย
อ๋อ
เท่าไหร่นะราคาเบา
สองระบาด
ไม่ใช่สี่ร้อยแล้วนะ
แล้วบอกผมสี่ร้อยกว่าบาทนะ
พอไอ้มวนเลยเห็นมึงเลย
อืม
เออ
อืม
ไอ้มวนกูเที่ยวโกหกเขา
อืม
ออสโฟเอสบอกจัดให้เลยนะ
พันกว่าบาทพวกนี้ว่าพอตังลูก
เออพันกว่าบาท
ครับเดี๋ยวเราเริ่ม
ไงเลย
ต่อตังลูกไงลูกว่าจัดให้
ประกอบกันก่อนนะครับ นี่ อันนี้ก็สุบใส่นี่เอาแล้วพี่เนอันนี้จะเอาอะไรยึดอะ
เฮ้ยเบิร์ด เบิร์ด เบิร์ดใบพารานะกี่นิ้ว
นะ เก้านิ้ว
เก้านิ้วจัดมาเลย
ติดไม่ได้เลย
คาร์บอน ใส่ใบสิบได้ป่ะ
ฮะ
ใส่ใบสิบได้ป่ะ
มันมันหนักไป
นะ
มอเตอร์มันหนักไปมันแบกไป
มีไหมเนี่ย
อยู่ที่ใบเบอร์เก้าคาร์บอนอะมาใบนึงเลย
เดี๋ยวมันถูกว่ะถูกแน่ถูกนี่
กูเอาแน่
เฮ้ยใบคาร์บอนสวยอะพี่นี่ซื้อมาจากไหนนะ
เจ็บแล้ว
ซื้อซื้อหลานสยอดอ่ะ
อ๋อร้านพี่ยอดอะ
อยู่ตรงไหนร้านยอดอ่ะ
อืม
วันนั้นผมไปร้านพี่ยอดปิด
มันมีเปล่าเบอร์สิบอ่ะ
เก้าดิ
เบอร์เก้าอ่ะ
นะครับใบคาร์บอนมอเตอร์ใช้เท่าไหร่เนี่ยพี่
พันพันสี่ป่ะ
สองแปดสามศูนย์ หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี อ่ะทำไมรูปมันเล็กอะสองแปดสามศูนย์ เขาวัดจากนอกปอกแน่เลยเนี่ย เขาวัดจากริมนอก ครับเพราะว่ามอเตอร์พีคบ้านเรามันวัดจากริมไหนใช่ไหมวัดจากขดลวด
เกาะปึ๊บ
โอ้โห
โอ้โหไล่ไปเกาะปึ๊บ
แหมมีเกาะอ๋อมีมีขึ้นมาเกาะ
มีโยก
ซื้อมีครีมเอาอยู่ค่อยครีมนะมันอาป่ะ
นี่ไง
อ๋อครีมครีมเออ
ครีมครีมครีมบินเลย
มีแต่
อ๋อ
ครีมไอ้อันนี้หน่อย
อาชีพไหม
อันนี้ก็ขึ้นมาเกาะอันนี้ทำเองหรือหรือหรือมีมาให้
อืม ทำทำทำเองมันเจาะมันเจาะเอง
อ๋อนี่สร้างขึ้นมาเอง
สร้างเอง
ก็มีแค่แค่อันนี้ใช่ไหมที่ที่สร้างขึ้นมาเองอันนี้ก็สร้างขึ้นมาเองนอกนั้นเดิมหมดเลย
ใช่ใช่ อืม ใช่
กูรู้แล้วเดี๋ยวกูสร้างเอง
เอ้ยก็ก็ไม่มีอะไรมากมายนะให้พี่เนี่ยมีแค่ตัวเนี้ยที่ที่สร้างขึ้นมาเองนะ
อืม แล้วที่แปะนั่นสร้างเองวะ ที่แปะตัวมือนั่นสร้างเองวะ
ไหน เออนี่มันกระพือมันโดนใบไงกระพือ
อ๋อ
สร้างเอง
มันโดนใบตัวนี้
อันนี้ก็สร้างเอง
อืม
ไม่กี่เซลนะ
สาม
ไดนาไมต์
ใช่เลยพี่สามเซลล์พี่โมแล้ว
ใหญ่แท้
ไม่ใช่หรอก
สามเซลนี่
ทำเอง
แอมเท่าไหร่วะนะ
เกี่ย
สี่พันห้ามั้ง
สี่พันห้าสามเซลล์เหรอ
อืม
อ่ะปกติพี่ชอบเล่นสี่เซลล์ไม่ใช่เหรอ
สี่เซลล์มันก็มี
นี่ไปแล้ว
สี่เซลล์ก็ใส่นั่นน่ะ
ซุ่มเปล่านะเอาไปเทปปิดไว้ซุ่มเปล่า
ซุ่มซุ่ม
จัดให้เลยนะ
ลวกคั่วคากอยู่ข้างบนไม่ได้เรื่องนะลวกคั่วคาก
เออ จัดให้เลยนะ
มาแล้วดู
อ้าวจัดให้เลยนะ
ดูก่อน
พี่เนวิ่งขึ้นใช่ไหมนะ
อืม
เฮ้ยว่างๆเดี๋ยวไปร้านตายอดพอดีว่ะ
ลองชวนพี่ต่อยไปน้ำพี่ เข้านี่มา
เรานี่
เอาแล้วเว้ย
ได้เงี้ย
ลงไปแล้วลงไป
อ่าเออใช่พี่
นิ่งแล้ว
อ๋อ
ไอ้ซุ่มหัวโลดที่ข้างหลังเนี่ย
เอ้ยเสร็จหนีนกไม่ได้
อุ้ยใหญ่จริง ลมลมลมสู้ลมได้ไหมน่าจะมาทางคนเด้อ
แม่งไม่ตกใจนะ
ยิงใจยิงใจกันมา
เดี๋ยวนกไล่เลย
เออเดี๋ยวนกไล่
นกไล่แล้ว
เอานกบินขึ้นดีกว่า อันนี้นกไล่ได้ไหมเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยมันคือเดียวมันไปเท่าไหร่
ลมตามลม
เลี้ยวไว้ เนี่ยเลี้ยวพุ่นเลยเลย
สองพันเลยดีกว่าสองพันแปดเลยเบา
เฮ้ยพี่เนเลี้ยวมุ่นได้เลยเหรอ เออ
เอาสู้เขาสู้เขา เอา เอา ไงกันเอามาดิ
พอร้องเถอะมันไปไกลๆกว่านี้หน่อย
ดันดันไม่ไป โตลม โตลมไปดิ
ลุงมวนกลัว
เจอตอนลงวิ่งบินดู
เสียงใบพัดมันกลัวที่ผ่านเดี๋ยวนู้น ยังกับใบพัดโดนนะใบพัดโดนโดน เออประมาณนั้นแหละ
สวยสวยพี่
รอดเลยรอดเลยงานนี้
โลพี่เนโลพัดผ่านหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ไปยืนอยู่กับมันเลย
โอ้โห แล้วคนบอกนั่งอยู่นะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
ไอ้หนุ่มตังเกลอนเล่มาเอาลอนเล่ไป
ไอ้นี้
ดูเขาลูก ดูเขาลูก
เหมือนจะเก่งครับเหมือนจะระแวงกันครับ
เอาไป
เอาแล้ว มีการระแวงกันเกิดขึ้นแล้วครับ
เอาสิเอาเอา
<laughs>
เออลมมันแรง ดูเขาลูก
<laughs> เอาแล้วต้องมีหลบกันบ้างแล้วครับงานเนี้ย
บอล
เอ้ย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 พี่เด้
ธรรมดาที่ไหนแล้ว
เดี๋ยวกลับไปที่
ธรรมดาที่ไหนแล้วเนี่ยยักษ์ใหญ่ใจจะปอด
นี่บินผ่านหัวเลยเป็นไง
เนี่ยโอ้ผ่านหัวเชียวโอ้
เนี่ย ไหนวะ
เออไปแล้ว
ไปแล้ว ตาลงมาไปแล้ว
เออ
ไปแล้วหน่อยไปข้างข้างหัวขนาดนู้น
รอดแล้ว รอดแล้ว ขายก้าวมาทันด้วยนะเนี่ย
ลุง ลุงว่าเราขายังก้าวไม่ทันอยู่
เออเบิดเลยนึกว่านอนหงายท้องเบิ้งอยู่พุ่นนะอะไรของมันบ้างตัวนั้นกับการ
นี่ครับเดี๋ยวนกนกจะขึ้นตามนะครับ อ่านกนกติดไฟด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวดู
เนี่ย ไฟบังคับก็บอกตัดไฟถึงถึงออกแล้ว คุณเดี๋ยวจะไปเดือเบิ้งยืนถึงอ่ะ คุณบังคับอยู่ข้างล่างที่ สู้เขาไปนี่ไปเลย
มาเจอนก
แล้วนกไปแล้ว
เออเจอนกเลยสิมา
เอา
เออเอา
เฮ้ยนกไปดีกว่าเฮ้ย
เอาดิ
เออชมเที่ยวครับชมเที่ยวเนี่ยเว้ย
เอาเฮ้ยมันจะมีสู้มีสู้กับนกเว้ยมีสู้กับนกเว้ย
เฮ้ยเอานกอ่ะ
มีคู่มีคู่
โอ้โหเลี้ยววับเลยเฮ้ยเลี้ยววับเลยเฮ้ย
โอ้เอาแน่เฮ้ยเอาแน่เลยทำใหญ่เอาเนี่ย
ตามเรื่องอ่ะ
โอ้ย
ยักษ์ใหญ่เอาแน่แล้วเอาไปไม่ไปไปไม่ไปไปไม่ไปสู้เขา
เอ้ย
เฮ้ยโดนลม
อ๋อ
เฮ้ยใส่
วิ่ง
เอ
ไปเลย
วิ่งวิ่ง้
ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย้
เอ ย
เฮ้ยตามมาไปไป้ไป
โอ ย
ไป
มาแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็ไปดีนะ
ลมพัดกูมา
ขวาไว้ไอ้ขวาไว้ขวาไว้
มาแล้วมาแล้ว
ขวาไว้อย่างเดียวเลย
ปืนไว้ปืนไว้
ขวาไว้อย่างเดียวเลยเรียบร้อย
โอ้ยลมพัดกูอยู่
ไปเข้าต้นไม้แล้ว
เกาะต้นไม้เลย
ต้นไม้แล้ว
เข้าหลังอยู่พี่เข้าหลังอยู่
ลังเลย
เจ้าไอ้เนี่ย ไม่ต้องเจ้านะเจ้า
เอาแล้วไม่รู้เอ้ยวาวา
เฮ้ยแบตหมด
เอาแบตหมดอือหือก็น่าหมดอยู่หรอกเล่นไปตั้งเท่าไหร่สี่ห้าหกเจ็ดสามนาทีกว่า
โอ้ยนกไล่สักหน่อย นกสู้ลมไม่ได้
ปรากฏโอ้ยแบตหมดจริงๆพี่ แบตหมดจริงๆเหี่ยวแล้ว เออ สรุปว่ายังมีได้เหมือนเดิมเนาะ นี่ขนาดไม่ได้ไม่ค่อยได้เอามาบินนะเนี่ย
นานแล้วต้องขอดนะ
ปกติ เออตั้งแต่คราวนู้นเนาะ ไปเดี๋ยวมีคลิปหน้ามาฝากกันอีกนะครับผม